ติดตามกันต่อครับ โอ้ถือว่าได้หลายพี่น้องได้หลาย พระรามสามบ้านแพ้ว ล่าสุดครับ สวัสดีครับผมแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องอัมพรสว่างแดนดินครับ สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับกำลังใจที่มอบให้อัมพรสว่างแดนดินมาโดยตลอด ขอบคุณหลายๆเด้อครับตอนนี้อัมพรสว่างแดนดินอยู่ถนนพระรามสองพี่น้อง ถนนพระรามที่สองทางหลวงหมายเลขสามสิบ สามสิบห้าบ่ อัมพรจะพาเบิ่ง การก่อสร้างทางด่วนครับสายพระรามสามบ้านแพ้ว ว่าเพิ่น สร้างไปฮอดไสครับ ตอนนี้ผมอยู่คลองพญาราชมนตรี เขตบางขุนเทียนพี่น้อง จะพาเบิ่งบรรยากาศครับการก่อสร้างทางด่วน พระรามสามบ้านแพ้วช่วงบางขุนเทียนครับพี่น้อง มุ่งหน้าเข้าสู่สามแยกบางปะแก้วครับพี่น้อง ว่าเพิ่นสร้างฮอดไซแล้วครับ เดือน เดือนสิบนะครับพี่น้อง ตุลาคม คืบหน้าการก่อสร้างเพิ่นฮอดไซพี่น้องเบิ่งไปพร้อมๆกันครับ อัปเดตพระรามสามบ้านแพ้วช่วงบางขุนเทียน บางปะแก้ว ในแนวถนนพระรามสองครับช่วงยกระดับ สำนักงานเขตบางขุนเทียน อาจจะมีเสียงรบกวนด้วยนะครับพี่น้องเพราะว่าผมผมขับรถไทยครับแต่ผมก็ safety นะครับพี่น้อง ผมไม่ได้ขับเร็วครับผม ขับซาซาพาพี่น้องเบิง ซ้ายมือครับ เซ็นทรัลพลาซ่าพระรามสอง สี่ช่องจราจรไปกลับครับพระรามสามบ้านแพ้ว การจราจรก็สบายสบายครับพี่น้องเพราะว่า ก็สายแล้วครับสีเที่ยงแล้วครับพี่น้อง <coughs> ตอนนี้ผมอยู่เส้นเส้นท่านพระรามสอง ไปเรื่อยๆครับสบายๆ เพิ่นจักมีสัญญา จักสัญญาบ่เนี่ยครับอัมพรกับข้อมูล กับบ่ค่อยแน่นปานใดครับผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยในเด้อครับเด้อในคลิปนี้ล่ะ ตรงนี้อาจจะเป็นด้านเก็บเงินนะพี่น้อง แม่นะครับพี่น้องนี่น่าจะเป็นด้านเก็บเงินนะเนี่ย น่าจะเป็นด่านเก็บเงิน เพราะเพิ่นสั่งสั่งแง่นะครับพี่น้อง เบิ่งความคืบหน้าครับพี่น้องอยู่บ้านจะได้รู้ว่าเพิ่นสร้างฮอดไส พระรามสามบ้านแพ้ว เดือนตุลาแล้วครับพี่น้อง ต่อไปการเดินทางลงใต้ก็สิสะดวกสบายนะครับพี่น้อง สมุทรสาครชิดซ้ายกลับรถ ช่วงการเก็บเงินก็ยัง ยังได้บ่หลายพี่น้อง บ่หลายบ่หลาย ไปตามกันต่อครับพี่น้อง ยังอยู่ในเขตบางขุนเทียนนะครับ <coughs> ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง จะกำหนดเพิ่นย่ำได้สิแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ กำหนดเพิ่นสร้างจักปีผู้นี่หรือว่าจักย่ำได้สิแล้วครับพี่น้อง พาพี่น้องแบกเป้ลุยครับ ช่วงด้านเก็บเงินเหรอพี่น้องเนี่ย พระรามสามบ้านแพ้ว <coughs> ก็ติดไปข้ามพรครับ อัมพรสว่างแดนดิน พาพี่น้อง เบิ่งการก่อสร้างครับทางด่วนสายพระรามสามบ้านแพ้วพี่น้อง <coughs> เบิ่งบรรยากาศไปน้ำกันครับ ให้บรรยากาศเล่าเรื่อง โอ้ช่วงนี้ได้หลายพี่น้องยาวเลยบุตร ช่วงนี้ได้เยอะยาวเลย เพื่อนก็จะปิดการจราจรเป็นช่วงๆนะครับ จากสี่ช่องเหลือสามช่องไปเรื่อยแล้วพี่น้อง ไปสมุทรสาครครับกลับรถครับ หน้าโรงพยาบาลบางมด ถือว่าได้หลายเด้พี่น้อง เดือนตุลาคมครับพี่น้อง พ่ออยากให้พี่น้องเบิ่งคลิปนี้จะได้รู้ความเคลื่อนไหวครับ ว่าการก่อสร้าง ทางด่วนพระรามสามบ้านแพ้วช่วงบางขุนเทียนไปถึงไซครับ ไปถึงไซไปฮอดไซแล้วพี่น้อง ดาวคะนองพระประแดงตรงไป สมุทรสาครกลับรถ ก็ติดไปข้ามพรครับพี่น้อง ก็ติดไปกับอัมพร พี่น้องเบิ่งกันต่อครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้อง ก้อนก็ขอบคุณหลายๆครับ มันก็สั่งไปเรื่อยๆครับเป็นช่วงๆครับพี่น้อง เป็นช่วงๆ เป็นโครงการใหญ่ครับพี่น้อง เส้นทางทางด่วนลงใต้ครับพี่น้อง เส้นทางลงใต้ โอ้พี่น้อง เคนมันกำลังยก ยกไปเรื่อยๆ ไปพี่น้อง ตามกันต่อครับ เขตบางขุนเทียนเชื่อมต่อกับเขตบางมดครับพี่น้องเอ้ยเขตบางมดเนาะเออแม่ เขตบางมดหรือเขตจอมทองเนี่ยแหละเขตจอมทองแขวงบางมดเขตจอมทองอืมครับ สับสนเลยพี่น้อง ทั้งคุณแล้วเลยเนี่ยสัญญาตัวนี้แล้วเนี่ย โอ้ทั้งนี้แล้วล่ะครับพี่น้อง ทั้งนี้แล้วล่ะโอ้ครับคุณนะ ได้หลายแล้วพี่น้องได้หลายแล้ว โอ้ถือว่าได้หลายพี่น้อง ได้เยอะมาก ตรงนี้จะเป็นด่านเก็บเงินด่านที่สองกว่าพี่น้องเนี่ย ไม่ใช่สร้างไงนะครับ ดาเซแมนนะพี่น้อง น่าจะใช่น่าจะใช่ โอ้ ก็จะเป็นด่านเก็บเงินล่ะพี่น้องเนี่ย <coughs> ตามกันต่อครับพี่น้อง พาพี่น้องเบื้องยาวๆนะครับ มาถึงจุดนี้นะครับโรงพยาบาล บางประกอบเก้า บอกครับ โรงพยาบาลบางประกอบเก้าแนวทางด่วนเพิ่นก็จะเลี้ยวขวาครับ ขนานไปกับ สายเฉลิมมงคลพี่น้องเนี่ยนะครับ เพื่อจะขนานกันไปเลยครับพี่น้อง ขนานกันไป ขออนุญาตลงคลิปนะครับพี่น้องเด้อ ถ่ายคลิปนี้กับพ่อสว่างเด่นครับ ขอบคุณหลายๆครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจเนี่ยอัปเดตสายพระรามสามบ้านแพ้วพี่น้อง ขอบคุณครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ